สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้ก็ นะ ไปเจอพระ ปากน้ำเนี่ยนะรุ่น6นะครับรุ่น6นะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน คือ พระรุ่น6นี่นะ เขาเรียกว่ารุ่นพระไตรปิฎกเนี่ย นะครับ เป็นพระที่ออกในปีประมาณปี2532นะเพื่อนๆ เป็นพระที่เอามวลสารตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น2รุ่น3อ่ะรุ่น4อ่ะมารวมๆแล้วก็มาทำเป็นรุ่นเนี้ยนะ เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่านะครับพุทธคุณเนี่ยนะของพระวัดปากน้ำเนี่ยมีพุทธคุณที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดอยู่แล้ว สุดยอดอยู่แล้ว นะดีทุกด้าน เด่นทุกเรื่อง นะครับฉะนั้นพระเครื่องของท่านก็จะนะ มีการปลอมแปลงมีการทำออกมาเนี่ย เยอะ นะเยอะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการสังเกตการดูพระเครื่องของวัดปากน้ำเนี่ย บางทีผมก็โอ้โหด้วยความที่แบบว่า ก็จะเข้าใจนะว่าเอ้ยสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงมันแท้หรือไม่แท้วันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนได้ดูด้วย นะผมมีมา2องค์ องค์เนี้ยนะ องค์เนี้ย เป็นองค์ที่แท้ นะเป็นองค์ที่แท้ผมดูจากคลิปครูบาอาจารย์แล้วก็ ดูจากเนื้อหาดูจากรายละเอียดแล้วองค์นี้แท้และผมก็จะมีอีกองค์หนึ่ง ผมคิดว่าเป็นพระปลอม เนี่ยคือการจากที่แบบว่าเราได้ ดูข้อมูลนะดู YouTube ช่องครูบาอาจารย์ที่ท่านทำมา ก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่แท้ เอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะเผื่อมันจะได้เป็นความรู้ไงบางทีดูแต่พระแท้แล้วพระปลอมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคำถามอย่างเงี้ยมันก็ต้องเกิด มันต้องเกิด นะครับ พระวัดปากน้ำรุ่น6นะฮะหรือเขาเรียกว่าพระรุ่นพระไตรปิฎกเนี่ยนะ สร้างประมาณปี2532นะ โอ้ก่อนที่เปิดจองเนี่ยนะด้วยความที่ท่านเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะรุ่น1รุ่น2รุ่น3หมดแล้วเนี่ยรุ่น4เนี่ย ก็มาหารุ่น6นี่แหละ นะครับ มีการจองมีการเหยียบกันตายเอาว่างั้นเถอะนะตามข่าวหนังสือพิมพ์นะอันนี้คือข้อมูลนะเท็จจริงเท็จประการใดผมก็ไม่ได้ นั่นเพราะว่าเราก็นะตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ แต่ว่าข้อมูลเอาว่าข้อมูลที่พอที่จะสืบค้นได้ โอ้โหหมดภายในแป๊บไม่พริบตาภายในไม่นานนะขนาดพระทำมาเยอะนะเขาบอกทำหลายเป็นล้านองค์อ่ะ เอาละ เราก็ถือว่าเราโชคดี ผมจำได้ว่าผมได้มาประมาณ2 หรือ 3 องค์นี่แหละรุ่นเนี้ยแล้วผมก็ให้พี่สาวผมไปองค์หนึ่งแต่ไม่รู้ว่าองค์นั้นแท้หรือเก๊นะแต่ว่านี่มือผมเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่องค์นี้ แล้วก็องค์อีกองค์หนึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นพระที่ ไม่ดี ไม่น่าจะใช่เพราะว่าดูจากข้อมูลแล้วก็ดูจากการศึกษากับ คลิปของครูบาอาจารย์ที่ทำแล้วเนี่ยองค์นั้นน่าจะไม่ดีเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนดู นะครับ สิ่งหนึ่งเพื่อนๆสังเกตก่อนอันนี้คือองค์ที่คิดว่าแท้นะ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยเนื้อเขาจะแบบอย่างเงี้ยคมนะเห็นไหม เพื่อนดูที่ นะครับเดี๋ยวนะผมหาตัวชี้ให้เพื่อนก่อน หาตัวชี้ก่อน แป๊บหนึ่งเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับ หาไม้จิ้มฟันสักอันก่อน เพื่อนดูความคม นะเห็นไหม เนี่ยในพระศกอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกพระศก คม นะแล้วผิวก็จะแห้งๆนะเพื่อนๆดูก่อนนะดูเดี๋ยวจะหยิบอีกเหรียญให้ดูไอ้อีกองค์ให้ดู แล้วเปรียบเทียบกันเห็นไหมครับ คือ ครูบาอาจารย์จะบอกว่าเฮ้ยดูแบบว่าดูความแห้งเห็นไหมแห้งเนื้อเขาจะแน่นปึ๊กเลยเนี่ยตัวตัดตัวอะไรอย่างเงี้ยไหมเนื้อแน่นปึ๊กเลย แล้วได้คมโอ้ย ได้คม เนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหมฮะ คมชัดเนี่ยพระไตรปิฎกคมชัด แน่น แน่นนะเนื้อแน่น คม เห็นไหมเพื่อนๆดูเห็นไหมแน่นคม ทุกมิติเลย นะทุกมิติเลยแน่นคม นะครับ อย่างเงี้ย ถือว่าโอเคเป็นตรงตามที่ครูบาอาจารย์ นะครับบอกแนะนำ อย่างเงี้ยนะมาอีกองค์หนึ่งเพื่อนดูนะเห็นไหมเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบกันเห็นไหม ขนาดก็พอกันเพื่อนดูดิ เพื่อนดู นะครับ เพื่อนดู พิมพ์มันอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่า อย่าลืมว่า นะ พระเนี่ย นะ คืออย่างองค์เนี้ย ถ้าเป็นพิมพ์แปะยิ้มนะราคานี้เป็นหลักหมื่นเลยนะเพื่อนนะราคามันไม่เท่ากัน นะแต่ผมดูแล้วเนี่ยนะ คือไปดูที่ครูบาอาจารย์แนะนำนะองค์เนี้ยมันมีโอกาสเป็นพระเก๊ เพราะเพื่อนดูขนาดเห็นไหมเนี่ยมาตรฐานก็อยู่เนี่ย นะเป็นอย่างนี้ นะครับเห็นไหมเห็นไหม จะเล็กกว่านิดหนึ่ง นะและความคมเพื่อนดูดิ นะคือมองแบบว่าถ้าเราไม่เคยเห็นมีของจริงอยู่อย่างเงี้ย เราก็คิดว่าองค์นี้ก็ช่างจะดี นะแต่เพื่อนๆดูนะสังเกตองค์นี้ดู เพื่อนดูเห็นไหมพระศกเห็นไหม ตื้นไม่คมเลยไม่มีความคมชัด เห็นไหมครับงานก็จะ ที่ผมบอกนะเวลาดูพระที่มันเป็นพระถอดพิมพ์หรือพระที่เลียนแบบเนี่ยงานเขาก็จะแบบว่าไม่เรียบร้อยอ่ะ ดูดิ เพื่อนดูเห็นไหม นี่คือสิ่งที่ปรากฏทุกอย่างเลยนะพระเหรียญพระอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่เป็นงานถอดแบบหรืองานที่ นะ ที่ก๊อปปี้อ่ะ หรืองานปลอมเนี่ย สิ่งแรกที่ควรสังเกตคือความเรียบร้อยของงานอ่ะเห็นไหมเพื่อนดูดิ เปรียบเทียบนะ นี่คือคมทุกมิติ คมทุกมิติเห็นไหมครับเห็นไหม พระศกท่านคมชัดแจ๋วทุกอย่างนี่คือหลักการพิจารณาถ้ามีพระหลายองค์ ขนาดเห็นไหมครับมันก็จะเหลื่อมๆกันอยู่นิดนึง นะ เพื่อนดูเห็นไหมความเรียบร้อยของงาน นะ อย่างนี้ โอเค เพื่อนดูการตัด ครูบาอาจารย์บอกว่าถ้ามันเป็นทรายๆอย่างเงี้ย เก๊แน่นอน นะเป็นทรายๆไหม แต่บางทีเราก็บอกเฮ้ยถ้าเราไม่มีของจริงหรือเราไม่มีพระหลายๆองค์เทียบ ตัวหนังสือเห็นไหมครับดูมันชัดนะ ดูมันอ่านก็ยังอ่านลำบากเห็นไหมครับเนี่ย ความแน่นความตึงของผิวเห็นไหม เห็นไหมครับ ฮะเพื่อนๆสังเกตอยู่ประมาณอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบการตัดให้ดู เพื่อนดูดิ ต่างกันไหม ต่างกันไหม นะครับ ฝั่งผ้าแท้เนี่ยคือด้านขวามือผมเนี่ย ขวามือของมือเราเนี่ย นะเขาจะแน่น อีกอันหนึ่งเขาจะเป็นทรายๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยคือการเปรียบเทียบไง การมีพระเครื่องเนี่ยได้หลาย องค์หรือว่า มีหนึ่งองค์สององค์สามองค์เนี่ยเราก็เปรียบเทียบได้ถ้าเรามีพระดีพระแท้อยู่เราก็ถ้าเรามีกำลังพอจะซื้อองค์ละ50 บาทองค์ละ100มาเทียบของเก๊ เราก็จะได้รู้ว่าหยิบอันนี้มาปุ๊บมันเก๊เลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมการตัดก็ยังไม่เหมือนกันเลย เนี่ยสังเกตได้ง่ายๆอย่างเงี้ยครับนี่คือเก๊ เห็นไหม นี่คือครูบาอาจารย์ท่านบอกนะ จะแท้จะเท็จยังไงเราก็ต้องเรียนรู้ต่อไปอ่ะแต่มองดูแล้วมันก็มีส่วนที่ท่านพูดถูกอ่ะ ทุกอย่างอ่ะด้วยความที่แบบว่านะผ้าแท้เนี่ยผ้าดีเนี่ย การทำเนี่ยมันก็จะมีความพิถีพิถันการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะครับทุกแบบเลยอ่ะผ้าเหรียญผ้า หล่อผ้าอะไรก็เหมือนกันงานเนี่ย นะงานเนี่ยมันจะต้องแบบว่ามีความเรียบร้อยมีความคมชัด นี่คือสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องสังเกตเบื้องต้นเลย นะครับ เมื่อเราได้มีภูมิความรู้แบบนี้แล้วเนี่ยเวลาเราไปเจอพระ ในท้องตลาดหรือในตลาดนัดต่างๆเราก็จะได้รู้โอ้อย่างนี้ไม่ใช่ละ นี่ไงครับ นี่ไงครับคือการได้เข้ามาศึกษาและเข้ามาดูช่อง YouTube ที่เขาเกิดประโยชน์ ถ้าเมื่อไหร่มีพระดีพระ ที่เป็นพระแท้มาเปรียบเทียบมาให้ข้อมูลมาให้อย่างเงี้ยโอ้โหเห็นชัดเลยเพื่อน ความรู้ได้เต็มๆอ่ะ นะครับ ฉะนั้นนะครับใครๆยังไม่ได้มาเป็นเพื่อนผมมาติดตามช่องผมก็ลองติดตามดู มันยังมีอะไรที่อีกเยอะเพื่อนๆนะยังมีอะไรอีกเยอะ ที่อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักได้ดูได้เห็น นะ รับรองได้ประโยชน์แน่นอนนะครับวันนี้ได้ประโยชน์เต็มๆเลยจากที่ผมก็เหมือนกันผมก็ยังคิดว่าอีกองค์สององค์นี่ถูกเป็นพระดีพระแท้หมดแต่พอ เราได้เข้าไปเรียนแล้วเข้าไปศึกษาเราไปหาข้อมูลแล้วเว้ยมันไม่ใช่เว้ย อันหนึ่งมันตรงกับของเก๊อีกอันหนึ่งมันตรงกับของจริง ก็เอามาเปรียบเทียบกันที่เรามีอยู่ในมือเรามันก็เป็นจริงอย่างที่พูด ถูกไหม พระแท้ยังไงมันต้องมีความคมชัด ผิวพรรณวรรณะทุกอย่างมันต้องดีเหมือนกันการปั๊มทุกอย่าง นะครับต้องคมแต่ถ้าเมื่อไหร่ถอดมันก็จะตื้นๆเบลอๆงานก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยมี นะมีบุบบุบบุบเบ นี่คือสิ่งสำคัญที่เพื่อนจะต้องรู้นะครับโอเคเอาประมาณนี้คลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะดูรุ่น7กัน นะครับ